เชื่อว่าในการเสียสละชีวิตครั้งนี้ของน้องกรสิทธิ์ลาพันธ์หรือน้องพอสจะเป็นที่จดจำของน้องๆชาวกศน.และประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ ไปต่อกันที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการชูห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราเป็นตัวอย่าง Universal Design อำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการค่ะ นางสาวสรานพัฒน์อนุมัติราชกิจอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.ลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราเพื่อตรวจเยี่ยมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและหารือประเด็นการเสริมสร้างความรู้สิทธิการจอดรถสำหรับคนพิการและทุกคนในสังคมโดยมีคณะผู้บริหารด้านอาคารสถานที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ได้กล่าวต้อนรับ พร้อมรับฟังสรุปข้อเสนอแนะสำหรับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการโดยนางสาวสิริลักษณ์แสงสงวนอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้เดินเยี่ยมชมอาคารที่จอดรถสำหรับคนพิการและทุกคนในสังคมห้องน้ำคนพิการราวจับป้ายสัญลักษณ์และจุดให้บริการข้อมูลข่าวสารพร้อมกับมอบป้ายสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคนค่ะให้กับห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราที่นับเป็นตัวอย่างการออกแบบที่เป็นสากลและเป็นธรรมหรือ Universal Design ที่มุ่งเน้นการออกแบบสำหรับทุกคนค่ะอีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้สังคมเกิดความตระหนักเคารพสิทธิและไม่ละเมิดสิทธิจอดรถในที่จอดรถสำหรับคนพิการโดยมีคณะผู้บริหารห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานายมานิตอินพิมพ์ประธานคณะติดตามการทำงานระบบรางภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดพก.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ค่ะ